ทำเอาหลายคนเข้ามาส่งกำลังใจให้กันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับโจแอนบุญสูงเนินนางโชว์รุ่นใหญ่วัย 67 ปี เจ้าของฉายามนุษย์ร้อยเสียง
ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวผ่าน Facebook ว่า เมื่อโดนชีวิตสู้กลับ ปีนี้ตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายอีกครั้ง แต่เราจะสู้ ต่อมาโจแอนได้เผยถึงอาการครั้งนี้ว่า โจแอนกับ PO ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคารพและนับถือ และเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้โจแอนในอาการไม่สบาย ครั้งนี้ยังไม่หนักเท่ามะเร็งเม็ดเลือดคราวที่แล้ว แต่ก็ต้องรักษาตัวและประมาทไม่ได้ เพราะเป็นอาการป่วยเกี่ยวกับปอด โจแอนจะเข้ารักษาในวันพฤหัสนี้ที่โรงพยาบาลเฉพาะทาง หมอบอกรีบรักษาจะมีโอกาสดีขึ้นและสามารถหายได้ กราบขอบพระคุณจากใจนะคะ PO ดูแลโจแอนอย่างดีค่ะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้โจแอนหายป่วยโดยเร็ว ล่าสุดโจแอนได้อัปเดตอีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพขณะรอคิวรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลโรคทรวงอก พร้อมระบุแคปชั่นว่ามาเข้ารับการรักษาแล้วนะคะ ขอบพระคุณในความห่วงใยจากทุกท่านค่ะ อีจันบันเทิงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่โจแอนหายจากอาการป่วย สุขภาพแข็งแรงโดยเร็วนะคะ